ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงพระราชทานเงินขวัญถุง เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งเป็นกองทุนที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหายาเสพติด และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ให้แก่กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทับชัน เมื่อปีพ.ศ. 2558 คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทับชัน พี่น้องประชาชน และภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ และสร้างความเข้มแข็งให้บ้านทับชัน กระทั่งสามารถเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ต้นแบบ อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผลการประเมินสถานะอยู่ในระดับ A มาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ทับชันโมเดล เพื่อขับเคลื่อนงาน และสร้างความเข้มแข็งเรื่อยมา ภายใต้แนวคิด 1. ระเบิดจากข้างใน 2. คณะกรรมการกองทุนแม่ทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดี 3. บูรณาการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ ประชาชนทุกคนในบ้านทับชัน ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน กระบวนการขับเคลื่อน 7 ก ทับชันโมเดล เครือข่ายคุ้มบ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ก 1. การเก็บข้อมูลโดยวิธีลับ ดำเนินการ ประชุมคณะกรรมการ ประชุมคุ้มบ้าน วางแผนดำเนินการ คัดกรองกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มสีขาว สิ่งที่ได้คือ มีข้อมูล ผู้ค้า ผู้เสพ กลุ่มเสี่ยง ครอบครัวสีขาวก 2. การสร้างความรับรู้และการมีส่วนร่วม ดำเนินการ ประกาศเจตนารมณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประสานความร่วมมือ คุ้มบ้านเครือข่ายต่างๆ สิ่งที่ได้คือ ดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหาตามแนวทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน สันติวิธี โดยทีมคุ้มบ้านกองทุนแม่ ชรบ อำเภอ และตำรวจ ดำเนินการร่วมกันก 3. การป้องกันและปราบปราม ดำเนินการ คุ้มบ้านกองทุนแม่ ออกประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เยี่ยมให้กำลังใจ คัดกรองทุกกลุ่มเป้าหมาย สนับสนุนการรวมกลุ่มสร้างความรักสามัคคี ห่างไกลยาเสพติด สิ่งที่ได้คือ ประชาสัมพันธ์ในวันประชุมหมู่บ้านทุกเดือน รถแห่ออกประชาสัมพันธ์ทุกคุ้มบ้าน 2 เดือนต่อครั้ง ออกพื้นที่ให้ความรู้เรื่องโทษของยาเสพติด ทุกโรงเรียนที่ลูกหลานคนทับชันเรียนหนังสือ แสดงข้อมูลให้ความรู้หน้าศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ จุดเรียนรู้ที่ 1 โทษ พิษภัย และการป้องกันครอบครัวจากยาเสพติด จุดเรียนรู้ที่ 2 อาชีพทางเลือกสร้างรายได้ จุดเรียนรู้ที่ 3 การดำเนินชีวิตตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง จัดแข่งกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ มอบทุนการศึกษา หรือช่วยเหลือสมาชิกที่เดือดร้อนทุกมิติ ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ และเสียชีวิต แจ้งเบาะแสผู้ค้าให้สพบางมะเดื่ออำเภอพุนพินดำเนินการโดยวิธีลับก4การบำบัดรักษาดำเนินการ เปิดใจใครติดยายกมือขึ้น ฟรี ค่าใช้จ่ายของทุนแม่ออกให้ทั้งหมด สุ่มตรวจปัสสาวะทุก 3 เดือน ส่งตัวเข้ารับการบำบัดรักษาณโรงพยาบาลท่าโรงช้าง คณะกรรมการกองทุนแม่และคุ้มบ้าน สนับสนุนให้กำลังใจตลอดระยะเวลาบำบัดรักษา สิ่งที่ได้คือ ผู้เสพทุกคนได้รับการบำบัดรักษาอย่างทุกวิธีก5การฟื้นฟูสภาพทางสังคม ดำเนินการ คุ้มบ้านติดตามเป้าหมาย รายงานกองทุนแม่ เยี่ยมให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด สนับสนุนอาชีพตามความถนัด เชิญอนามัย โรงพยาบาลท่าโรงช้าง ให้คำแนะนำการฟื้นฟูตนเองภายหลังการบำบัดรักษา สิ่งที่ได้คือ สนับสนุนทุนประกอบอาชีพเบื้องต้น ให้สถานที่ประกอบอาชีพตามความถนัด ประกันราคาและรับซื้อผลผลิตในราคายุติธรรมโดยวิสาหกิจชุมชนแปรรูปบ้านทับชันก6การติดตามประเมินผล ติดตามหลังการบำบัด ประเมินผล ผู้ผ่านการบำบัดรักษา กลุ่มเสี่ยง ครอบครัวสีขาว ดำเนินการ คุ้มบ้านออกประเมินผลผู้ผ่านการบำบัด และส่งข้อมูลต่างๆ ให้คณะกรรมการ
กองทุนแม่ของแผ่นดิน
ทั้งข้อมูลผู้ค้า กลุ่มเสี่ยง ผู้เสพ และครอบครัวสีขาว ซึ่งดำเนินการโดยใช้วิธีลับ ต่อมา ครอบครัวสีขาวที่ผ่านการรับรองจากคุ้มบ้าน จะนำข้อมูลเข้าเวทีประชาคมหมู่บ้านอีกครั้ง หมู่บ้านดำเนินการเชิดชูเกียรติ มอบพระฉายาลักษณ์และธงครอบครัวสีขาวในวันแม่แห่งชาติทุกปีก7การคืนคนดีสู่สังคม ได้ดำเนินการประกาศความไว้วางใจ แก่ผู้ผ่านการบำบัดรักษา คืนสถานะพลเมืองปลอดภัยแก่เป้าหมาย กระบวนการทับชันโมเดล เครือข่ายคุ้มบ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่ได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา 10 ปี ซึ่งส่งผลให้ขณะนี้ บ้านทับชัน ตำบลครูด อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทุกครัวเรือนภายในหมู่บ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่มีผู้ค้า ผู้เสพ ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน เราจะร่วมสืบสานตามปณิธานของกองทุนแม่ จะร่วมดูแลพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านทับชัน ทุกคนให้ปลอดภัยจากยาเสพติดด้วยรักจากใจกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทับชัน